สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Fit to You กับดิฉันพัชรากันที่มาผู้ดำเนินรายการเป็นประจำทุกวันค่ะ คุณผู้ชมคะรายการ Fit to You ของเราอย่างที่บอกไปว่าเป็นรายการธุรกิจคู่สุขภาพ หลังจากได้มีการออกอากาศไปต่างๆนะคะ เรื่องของการทำธุรกิจกับ นิว เคซีไลฟ์ เรื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็ทำให้มีคุณผู้ชมต่างๆ เข้ามาสนใจกันเยอะมากค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บปัจจุบัน อย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บส่วนใหญ่แล้วจะมากับสภาพแวดล้อมรวมไปถึงอาหารการกินของเรานี่แหละค่ะ วันนี้เราจะต้องมาพูดคุยกันนะคะ เรื่องของเกษตรกรไทยกับการใช้สารเคมีรวมไปถึงโรคภัยที่มากับการทำการเกษตร แน่นอนค่ะว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ มักจะคิดว่าการใช้สารเคมีนอกจากจะเป็นการเพิ่มผลผลิตให้กับตัวเองแล้ว แต่ก็ไม่ได้นึกถึงผู้บริโภค รวมไปถึงสุขภาพของตัวเอง วันนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาของเกษตรกรไทย ที่เราจะต้องมาพูดคุยในวันนี้กับทางด้านของคุณณัฐพลสัจจะพิทักษ์ชัยหรือว่าณเมืองนนท์และอีกหนึ่งท่านนะคะ ก็เป็นทีมงานของอาจารย์ณเมืองนนท์ค่ะ นั่นก็คือทางด้านของคุณธนทัศน์ธนกิจศรีไพบูลย์พบกับทั้งสองท่านกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาสองท่านเลยนะคะ แน่นอนว่าเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของ
ครับ
เกษตรกร
นะฮะ
กับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ในวันนี้ค่ะถ้าพูดถึงเกษตรกรส่วนใหญ่ปัจจุบันจะเห็นว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมีกันเยอะมากเลยนะคะอาจารย์ตรงนี้เป็นปัญหาที่เราจะต้องมีการแก้ไขแล้วก็แนะนำยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ โอ้ปัญหาใหญ่มากฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าที่โรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยที่ search ก็ไปดูในข้อมูลนะฮะแน่นเอียด
ค่ะ นั่นเลย
โอ้ยโรงพยาบาลเนี่ยแน่นเอียดไปนั่งรอนอนรอมุกไปกลาง
ค่ะ
บางทีข้างในไม่มีต้องนอนข้างนอกโอ้ยมันเห็นแล้วบางทีเนี่ย
<laughs> ค่ะ อืม
มันแบบเราก็อยากจะไม่รู้จะทำยังไงฮะ
ค่ะ
ก็มีทางเดียวครับก็คือต้องลดละเลิก
ลดละเลิก
ใช้เคมี
สารเคมี
สารเคมีแต่บางทีมันไม่ทันคุณตึงโมเคมีมันต้องฉีดตายเป็นตาย
ลดเลยเลิกเลย ใช่ค่ะ อืม อืม
พืชแต่ตายไม่ได้นะ
ค่ะ
คนแต่ตายได้ คือเวลาฉีดไปเนี่ยไม่ได้คิดอะไรไงคือพืชถ้าพืชมันตายเนี่ยหมดตัวไง
ใช่ค่ะ ค่ะ
งั้นเกษตรกรบอกถ้ามันมีแมลงมาไอ้วัชพืชโรคร้ายมาเนี่ยต้องซัดกันเลยล่ะคอมม็อกโซนยาฆ่าหญ้าสารเคมีทั้งนั้น
โอ้โห หนักเลยค่ะ
ซึ่งหมอเนี่ยในรายการเรารู้ดีฮะหมอนาทีเรื่องกินเนี่ยเขาจะรู้ดีเรื่องสารเคมี
ค่ะ ค่ะ อืม
พอฉีดเข้าไปเนี่ยมันสะสมไง
สะสม
แล้วเกษตรกรทั่วประเทศไทยเนี่ยรวยไหมครับ
ค่ะ รวยไหมคะ
เกษตรกรในประเทศไทยเนี่ยถามว่าบางคนก็รวยบางคนก็จน
<laughs> ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ที่รวยก็รวยแบบโอ้โหรวยแบบ
ค่ะ
เยอะแต่ว่าคนจนส่วนใหญ่เยอะเพราะเช่าที่นาเขาไง
อืม
เพราะต้องทำไงไม่ทำไม่ได้ไงฮะเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามีเงินเยอะเนี่ยพอถึงบั้นปลายชีวิตเนี่ยลำบากฮะ
ค่ะ ลำบากค่ะโรคต่างๆอืม
ครับผิวหนังต่างๆเริ่มดำเริ่มโรคลายมะเร็งโรคผิวหนังนะครับต่างๆเกิดขึ้นมากมายฮะโรคมะเร็งตับมะเร็งปอดมะเร็งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ยลูกเต้าก็ทิ้งหมดนะ
ค่ะ เพราะมันเกิดจากการสะสม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ทิ้งเข้ากรุงเทพหมดทิ้งบางคนเนี่ยทิ้งให้อยู่ตามที่เราดูโฆษณาใช่ไหมครับปล่อยให้นอน
อืม
อยู่ตามบ้านเก่าๆหลังคามุงจาก
โอ้โฮ
บางคนนี่เอาพ่อมาทิ้งศาลาวัดเลยนะ
โอ้โฮ
ทิ้งศาลาเฉยๆกันนะดูดิความที่มันลำบากขนาดนี้
ค่ะ อืม
เพราะตอนเราร่างกายเราแข็งแรงเนี่ยมันไม่ได้ดูแลสุขภาพถูกไหมครับเพราะเราไม่คิดถึงว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าอยู่เพื่อกิน
ค่ะ อืม อืม
กินเพื่ออยู่ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับก็เลยต้องต่อสู้ชีวิตนะเกษตรเนี่ยจึงมีความสำคัญครับปัจจุบันเนี่ยก็มีการลดละเลิกใช้สารเคมีหันมาใช้เขาเรียกอินทรีย์ชีวภาพบางคนหมักเองนะครับหมักเองอะไรเองเอาตัวอะไรมาหมักเนี่ยนะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ อา หมักเองเลยทำเองเลยค่ะ
บางทีมันก็อีกแหละหมักไปเราไม่รู้สูตรหมักไปหมักมาก็ต้องลงทุนไง แทนที่เราไปซื้อเขามามันบางที100
<laughs> ค่ะ
บาทต้องมาทำเองเป็นพันเงี้ยบางทีทำแล้วไม่ได้ผลเพราะเราไม่ได้มีนักวิชาการบางทีถ้ามีนักวิชาการก็ไม่เป็นไรเงี้ย
อืม โอ้โฮอันนี้หนักยิ่งกว่าเดิมค่ะ เหมือนกับลองผิดลองถูกกับตัวเองอืม
ถูกต้องฮะมัน
ค่ะ
ก็ไม่แน่นอนว่ามันจะได้ผลประโยชน์ขนาดนั้นไหม
อืม ค่ะ
สู้ที่เขามีผลงานการวิจัยนะครับมีนักวิทยาศาสตร์มานักวิจัยแล้วก็นำผลิตภัณฑ์มาให้ทดลองใช้
อืม ค่ะ
อย่างนิวเคซีไลท์เนี่ยนิวเคนาโนให้ทดลองใช้ฮะ
ทดลองใช้
ครับให้ทดลองใช้ฟรีนะฮะ
ใช่ค่ะ
เรายังไม่ขายฮะวันนี้ถามขายหรือเปล่าไม่ขายครับผมให้ใช้ฟรีฮะ
<chuckles> ไม่ขายนะคะคุณผู้ชมค่ะเออ ค่ะ
แล้วถามทำไมเอาที่ไหนมาก็ผมอยากให้ใช้ฟรีผมอยากช่วยเกษตรกรไงเอาไปใช้ก่อน
อาใช่ค่ะ อืม
ให้เกิดประโยชน์ก่อน
ค่ะ
และที่จะให้ใช้ฟรีเนี่ยบางคนบอกขวดเล็กหรือเปล่าไม่ใช่ฮะบางคนกังวลนะโทรมาหาผมเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ขวดเล็กหรือเปล่าไม่เอาไม่มีใครโทร
อา
บอกขวดเล็กไม่เอาไม่ใช่ฮะ
ค่ะอืม
500 ซีซี
500เลยนะคะคุณผู้ชมคะซีซีอืม
500 ซีซีฮะใช้เนี่ยนะครับเพียงแต่โอนค่าส่งมาติดต่อตามเบอร์ข้างล่างแล้วผมส่งของให้ครับ
ค่ะ
แล้วที่ออกรายการไปเนี่ยผมก็ได้มือดีมานะฮะจังหวัดเลยครับคนนี้นี่เรื่องเกษตรกรเนี่ยรู้ดี
อา รู้ดีเลยนะคะ
คุยเรื่องอะไรไม่รู้ถ้าคุยเกษตรกรต้องคุยกับเขาเลยฮะ
อารู้ลึกรู้จริง
ของจังหวัดเลยเนี่ยทีมงานเขาเนี่ยโอ้โหทำมาแล้วทั่วประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
ทีมงานเป็นพันวันนี้ก็โทรกิ้งก้างเข้ามาหาเฮ้ยคุณน้าเมืองนนท์คุณนบเนี่ยนี่เขาเพื่อนคุณนบฮะ
อืม ค่ะ อา
เคยร่วมงานกันมานะก็เลยโทรเข้ามาบอกผมอยากจะเข้ามาร่วมงานเพราะว่ารู้ว่าไอ้ปุ๋ยไอ้
ค่ะ
อาหารเสริมพืชนาโนเนี่ย
ค่ะ
มันปราศจากสารพิษจริงไหม
อื้อฮือ
ผมเข้ามาศึกษาผมจะลองมาใช้ก็เอาไปใช้ปรากฏว่าได้ผลดีเดี๋ยวมาฟังเขาสักนิดหนึ่งฮะ
ค่ะ เอาไปใช้ อืม ค่ะ
ว่าเขาทำไมมาร่วมธุรกิจกับนิวเคซีไลฟ์ครับ
อา ใช่ค่ะที่นั่งข้างๆเราอีกหนึ่งท่านนะคะก็เป็นผู้ที่สนใจในเรื่องของเกษตรต่างๆนะคะรู้ลึกรู้จริงอีกหนึ่งท่านนะคะก็คือพี่ปราบนั่นเองถ้าพูดถึงพี่ปราบแล้วเป็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับการสนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการเกษตรปัจจุบันทำสวนเกษตรอะไรมาก่อนคะ
ก็ ที่จังหวัดเลยของผมนะครับก็คือมีสวนยางนะครับทีนี้ตามที่ไปเดินดูตามไร่หรือ
ค่ะ อา
ไปที่ไร่ของตัวเองแล้วก็ไร่ข้างๆนะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้ปุ๋ยเคมีถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮค่ะ
ปุ๋ยเคมีจริงๆแล้วที่เป็นเม็ดนะฮะ
ค่ะ
เขาใช้ คือหว่านลงไปแล้ว มันหายไปกับพื้นดินในภายใน3วันนะครับทีนี้บางเจ้าเกษตรกรก็คือ
ค่ะ
ไปซื้อปุ๋ยที่เขาผสมดินหรือมีหินไปพูดง่ายๆคือไปเพิ่มดินในพื้นที่ให้ตัวเอง
อื
นะครับซึ่งมันไม่ได้ประโยชน์อะไรถูกไหมครับ
ม ค่ะ
ทีนี้ผมมาเห็นของ นิ
นิวเคซีไลท์
นี่คือซีไลท์
วเคซีไลท์นะครับก็เลยสนใจผลิตภัณฑ์นะครับเรื่องสาร
อืม ค่ะ
สารพิเศษ
อินทรีย์
สารอินทรีย์นะ
สารอินทรีย์
ค่ะอืม
ครับ คือตรงนี้มันสามารถใช้ได้หลายจำนวนหลายไร่ถูกไหมครับคือถึงแม้จะเป็นขวดน้ำก็จริงแต่ถ้าเราฉีดพ่นไปก็มันคุ้มค่ากว่าถูกไหมครับ
ค่ะอืม ค่ะ อย่างที่พี่ปราบบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะไปเข้าไปลงพื้นที่คลุกคลีกับเกษตรกรอย่างเช่นสวนยางที่จังหวัดเลยก็จะเห็นว่ามีการใช้สารเคมี
ครับ ครับ ครับ
กันเยอะไหมคะตอนนี้ปัจจุบัน
ก็เยอะเยอะครับ
อืม
พวกยาฆ่าไอ้หญ้ายาฆ่าแมลงพวกนี้เป็นเคมีซึ่งส่วนใหญ่เป็นเคมีทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ โอ้โฮค่ะ
พูดง่ายๆแม่น้ำลำคลองทุกวันนี้
อืม
พวกปูปลาอะไรไม่ค่อยจะมีแล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ
นะครับพอดีทางไร่ผมเนี่ยมันอยู่ต้นน้ำทีนี้ผมก็เลย ไปดูที่ไร่ที่อะไรที่ภูหลวงนะครับ
ค่ะ
มีช้างป่ามาด้วยนะครับ
<chuckles>
ก็คือตรงนี้ผมก็พยายามรวมกลุ่มไอ้เกษตรกรที่ในละแวกที่ใกล้เคียงกันเข้ามาคุยกัน
ค่ะ รวมกลุ่มกันเลยใกล้ๆกันอืม
ครับ ก็คือผมให้คำแนะนำเขาว่าปุ๋ยเคมีที่กระสอบละ
ค่ะ
1,000 กว่าบาทเนี่ย1,150 บาทหรือ 1,000 บาทเนี่ยผมถามว่าต้นไม้เอาไปกินจริงๆ
ค่ะ
กินกี่บาทผมบอกจริงๆว่า200
อ๋อ
บาทครับลูกละ1,000 บาทนะครับตรงนี้น่าเสียดายที่เงินหายไปกับนี้
โอ้โฮ ใช่ค่ะ อืม
กับพื้นดินนะครับหรือว่าเอาดินมาเพิ่มที่มันมาผสมมากับไอ้ปุ๋ยถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะอืม
นะครับคือตรงนี้ก็เลยได้ข้อมูลตรงจากไอ้บริษัทนะครับก็เลยอยากจะเผยแพร่ให้สมาชิกหรือเกษตรกรที่ในละแวกใกล้เคียงกันนะครับ
ค่ะ แล้วปัญหาส่วนใหญ่ที่เราเจอกับเกษตรกรชาวสวนยางคืออะไรคะปัญหา
ก็เป็นหนี้ครับเป็นหนี้พูดง่ายๆก็คือใช้ปุ๋ยราคาแพงที่ไม่มีคุณภาพพูดง่ายๆนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ อืมโอ้โฮ ค่ะ
คือมันเข้าข่ายพวกไอ้ปุ๋ยยูเรียปุ๋ยเคมีอะไรพวกนี้นะครับถามว่ามันจำเป็นต้องใช้ไหมจำเป็นแต่ว่าเราต้องใช้ให้เหมาะสมแต่ทางที่ดีผมว่าใช้เกษตรทางเลือกหรือพวกนาโนพวกอินทรีย์
อืม ค่ะ อินทรีย์อืม
จะดีกว่านะครับ
ค่ะ อย่างที่พี่นพเอ๊ยพี่ปราบบอกไปนะคะว่าส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรชาวสวนยางก็จะในเรื่องของการเป็นหนี้สินโดยการใช้ผลิตภัณฑ์เคมีค่าปุ๋ยค่ายาที่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาแล้วพอนำมาใช้แล้วผลผลิตไม่ได้ตามที่ต้องการอีกทำให้ติดหนี้ไปกันใหญ่แต่ว่าตอนนี้ก็ได้มีการหันมาให้ความรู้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้เกษตรอินทรีย์เพิ่มมากขึ้นในพื้นที่เป็นยังไงคะผลตอบรับตอนนี้
ครับ ผลตอบรับตอนนี้ก็
ค่ะ
ยิ้มยิ้มกันอยู่นะครับเพราะว่าไอ้คุณภาพยางหรือน้ำหนักหรือเปอร์เซ็นต์ยางมันเพิ่มขึ้นนะครับ
<laughs> อื มค่ะ
แตกต่างจากก่อนหน้านี้เขาใช้แต่ปุ๋ยเคมีนะครับที่เป็นปุ๋ยเม็ดปุ๋ยยูเรียอะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันออกเร็วจริงแต่มันออกไม่ยืดจำนวนเดือนได้นะครับ
อืม ไม่ยืดยาวอืม
แต่ทีนี้หลังจากใช้ปุ๋ยไอสารปรับ
อินทรีย์
อินทรีย์ของเราแล้วมันก็ทำให้ยืดอายุการ
ค่ะ
หลั่งน้ำยางของเขาออกมาได้นานนะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าตอนนี้นำไปทดลองใช้ก็ได้ผลประสิทธิภาพในระดับหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องมีการลงไปติดตามผลกันต่อใช่ไหมคะเราได้มีการติดตามยังไงบ้างคะตอนนี้
ครับ ใช่ครับ ก็มีเคสตัวอย่างที่ใช้แล้วเขา
ค่ะ
ก็สนใจนะครับอยาก
โอ้โฮ
จะสั่งซื้อนะครับตอนแรกก็เอาไปให้ใช้ทดลองฟรีนั่นแหละนะครับ
ค่ะๆทดลองฟรีก่อน <chuckles>
คือจริงๆแล้วของฟรีมันก็ไม่มีเสมอไปถูกไหมครับมันก็ต้องมีตอบ
<laughs>
หรือมีการสั่งซื้อมั่งนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็นำไปทดลองเดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยกันต่อนะคะว่าหลังจากที่พี่ปราบนำไปทดลองใช้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางการติดตามผลขั้นต่อไปจะออกมาเป็นยังไงนะคะนี่แหละค่ะก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่เราจะเห็นว่านำผลิตภัณฑ์ไปใช้บอกต่อใช้ดีก็จะมีการติดตามผลแล้วก็ขยายเครือข่ายการสร้างรายได้
ครับ ฮะ
นอกจากนี้ค่ะอาจารย์คะหลังจากที่เห็นว่าพี่ปราบเองก็ได้มีการลงพื้นที่ไปแบบนี้อย่างจริงจังทำให้รู้ว่าเกษตรกรต่างๆมีปัญหาเรื่องการใช้สารเคมี
ครับ ครับ
เราก็จะมีการนำผลิตภัณฑ์อินทรีย์เข้าเจาะกลุ่มตรงนี้ตอนนี้มีการเจาะกลุ่มที่เข้มข้นยังไงบ้างคะ
ครับ เข้มข้นตอนนี้เราทุ่มโฆษณาฮะงบประมาณ 40ล้านของ New KC
ทุ่มโฆษณาเลย โอ้โห ค่ะ
ตอนนี้สนที่กำลังกับสถานีวิทยุชุมชนทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศ
เปิดโครงการเรื่องของแปลงสินทรัพย์เป็นทุน
ค่ะ
โดยให้สถานีวิทยุทุกทนเนี่ยนะครับเอาเงินมาเอาเวลาที่ไม่ค่อยมีคนดูเนี่ยเอามาร่วมกับ
ค่ะ <chuckles>
ของที่จัดตั้งมาคือบริษัท MO
ค่ะ
นะครับก็คือเป็นสมาพันธ์เครือข่าย สื่อวิทยุและโทรทัศน์
โอ้โห
นะครับตอนนี้ก็จะดึงเข้ามาแล้วก็ให้เขาเป็นส่วนหนึ่งเราก็อยู่ในส่วนนั้นด้วย
ค่ะ อืม
คือตอนนี้เรากำลังทุ่มโฆษณาอยู่ใช้งบประมาณอย่างที่บอก40ล้านปูพรมทุก24ชั่วโมงในรายการในช่องจานดำ
ค่ะ 40 ล้าน ค่ะ
PSI TV 122ฮะ
อ่า
ติดตามได้ตลอดฮะแล้วตัวผมเองเนี่ยตอนนี้ก็วิ่งมาโฟกัสที่เรื่องของนอกจากสุขภาพที่เราทำแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันต้องยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรด้วยเพราะวันนี้ถ้าเกษตรกรเนี่ยนะครับไม่มีรายได้ต้นทุนสูงต้นทุนการผลิตสูงเนี่ยนะครับไม่สามารถลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้ก็ไม่มีเงินไงฮะ
เกษตรด้วย อืม ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
พอไม่มีเงินก็ไม่มีมาซื้ออาหารเสริมกินร่างกายก็ต้องยอม
อืม ค่ะ
ตายเป็นตายนะครับเพราะไม่มีเงินซื้ออย่างยางพาราเนี่ยนะครับลูกค้าบอกจะซื้อปุ๋ยสักขวดบอกตอนนี้มันราคามันไม่ได้
อืม โอ้โฮราคาสูงค่ะ
นะครับตอนนี้รัฐบาลก็พยายามทุ่มกันอีก 8,000 ล้าน
ค่ะ
8,000 ล้านเพื่อจะมาพยุงระยะราคายางเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จำเป็นจะต้องดูแลกันไปแต่ที่แน่ๆครับท่านผู้ชมฝากไว้นะฮะตอนนี้ผมมีปุ๋ยนะอาหารเสริม
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
นิวเคนาโนอีก 1,000 ขวดนะครับซึ่งจะให้ทุกท่านเนี่ยไปทดลองฮะ
1,000 ขวด อีกแค่1,000 ขวด
อีก 1,000 ขวดนะเอาไปทดลองนะครับทั่วประเทศไทยที่ไหนมีจัดประชุมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปจัดประชุมด้วยนะครับ
อา ค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะถ้าหากว่าอยากจะทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของ New KC Life อย่างที่ทางด้านของอาจารย์ณเมืองนนท์บอกไปนะคะว่าโทรกันเข้ามาหลังไมค์กันได้หรือเราก็จะมีคำแนะนำต่างๆฟรีนะคะแต่ว่าเสียค่าจัดส่งนิดหน่อยแค่100 บาทเอง
ครับจังหวัดเลยโทรตามเบอร์นี้ฮะคุณปราบฮะ
<laughs> จังหวัดเลยก็โทรตามพี่ปราบได้เลยนะคะส่วนในกรุงเทพหรือปริมณฑลก็สามารถโทรหาอาจารย์ณเมืองนนท์ได้ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากที่เข้ามาพูดคุยกับเราขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ช่วงหน้านะคะยังอยู่กันต่อกับรายการ Fit to You กับช่วงถามตอบปัญหาสุขภาพกับคุณหมอณัฐธีรื่นกลิ่นค่ะ